มาถึงข้างหน้าแล้วครับ นี่ก็เป็นป้ายบอก Sompo Museum of Art นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย มาถึงทางเข้าแล้วครับ ก็มีภาพ Van Gogh โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน museum แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรูปเยอะๆ เพราะว่าเขาจะปิด6โมงแล้ว เขาห้ามถ่ายรูปเซลฟี่กับรูปด้วยนะครับ ครับเราก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ เราก็จะเจอรูปศิลปินหลายๆคนเลยนะครับ เราก็จะเห็นช่วงระยะเวลาที่ Van Gogh ตอนที่ยังไม่ได้เขียนเป็น Impressionist นะครับเขาก็เขียนเป็น realistic นะครับ ฝีมือดีมากเลยนะครับ ตอนหลังๆเขาค่อยมาเปลี่ยนเป็น Post Impressionist ในช่วงหลังนะครับ